ขอบคุณที่เข้ามากดติดตามและกดกระดิ่งนะคะ ดีใจได้ออกจากบ้าน สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาพบกบอีกแล้วนะคะ วันนี้กบพาเพื่อนออกไปข้างนอก ดีใจได้ออกนอกบ้าน วันนี้กบจะพาเพื่อนๆออกไป วันนี้มันเป็นวันที่ 4นะคะ ต้องออกไปจ่ายไปส่งเงินให้แม่ ที่เมืองไทยต้องไปร้านไทย ดีใจ ได้เจอแดด บ้าไปแล้วโอเคปะ let's go นี่มาดูนี่ นี่นะเขามีดอกอันนี้ด้วยนี่ หนูรู้แล้วว่าตอนนี้เขาเรียกว่าดอกฟันสิงโต แต่ก่อนหนูไม่รู้ว่าคือดอกฟันสิงโต ชื่อเขาชื่อว่า ดอกฟันสิงโต โอเค let's go ไปกันเถอะ ไปกันเถอะ ถนนโล่งมากเลยค่ะ ข้างหน้าไม่มีรถเลยสักคัน แต่ฝั่งนี้มีนะคะ วันนี้อากาศดีนะคะเพื่อนๆ อากาศอยู่ที่ 25 องศา สำหรับกบแล้วกำลังดีแต่สามีกบว่าร้อน <laughs> สำหรับกบอากาศดีมากเลย ตอนนี้แต่สามีกบว่าอากาศร้อนแล้ว ข้างหน้านู่นเพื่อนๆเห็นไหมคะมีภูเขาเห็นไหม ปีนี้กบยังไม่ได้ไปที่ภูเขานั้นเลย ปกติทุกปีไปดูหิมะ เพราะว่าเมืองที่กบอยู่ไม่มีหิมะตกในเมืองนะคะเพื่อนๆ ถ้าเราอยากเจอหิมะเราก็ต้องไปหาเขาที่บนเขานู่นข้างหน้า ตรงนี้นี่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 เห็นไหมคะ คนนี้เขาไม่มีผ้า ส่วนมากคนที่เขาไม่มีผ้าปิดจมูกเขาก็ใช้ผ้าหรือเสื้อหรือผ้าปิดจมูกแทนนะคะเพื่อนๆ นี้กบมาที่ร้านจีนนะคะ หลังจากเดือนกว่าๆนะคะ เพื่อนๆเดือนกว่าๆที่ผ่านมากบไม่เคยมา แต่วันนี้กบมาร้านจีนนะคะ เพื่อนๆกบคงไม่ถ่ายข้างในนะคะ เดี๋ยวกบจะเอามาให้เพื่อนดูนะคะ ว่ากบได้อะไรมาบ้าง
ตอนนี้เขามีฉากกั้นแบบนี้แล้วนะคะ เพื่อนๆร้านไทย ก่อนหน้านี้ไม่มีเนาะ <laughs> ฉากกั้นระหว่างแคชเชียร์กับคนซื้อนะคะ ป้องกันนะคะเพื่อนๆดีมากๆอันนี้กบมาส่งตังค์ให้แม่นะคะ เพื่อนๆแล้วก็มาซื้อของนิดหน่อย แล้วก็ได้ข้าวเหนียวไปหนึ่งถุงนู่นข้าวเหนียว โอเค เรากลับกันเลย วันนี้หมดไปเท่าไหร่คะ คุณสามี ร้าน SF ไปหมดเท่าไหร่
28เหรอ
ไม่ข้าว28เหรียญร้านไทยหมดไปเท่าไหร่คะที่รักเมื่อกี้ที่รักจ่าย
87
87เหรียญ ตีไปสัก90เหรียญแล้วก็ร้านจีนเมื่อกี้ก่อนหน้านี้120 120บวก90เป็นเท่าไหร่
200ก็พอแล้ว
ตีไปสัก200เนาะก็ได้เยอะอยู่นะคะเพื่อนๆ200เดี๋ยวเราไปดูที่บ้านเนาะว่าได้อะไรไปบ้างเนาะ
เพื่อนคะกบมาถึงบ้านแล้วนะคะเนี่ยกบได้ของมาเยอะเลยเดี๋ยวกบจะมาให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่ากบได้อะไรมาบ้างนะคะ เพื่อนๆมาเริ่มกันเลยค่ะนะคะ ก่อนนะคะ เพื่อนๆกบได้มะม่วงมา2อันมะม่วงกวน มะม่วงกวนมา2อัน ได้ผักกาดดองมา ได้ผักกาดดองมาสี่อัน อันนี้สามีของสามีกบมะม่วง โอ้ท้องร้องหิวข้าว หัวไชโป๊หวาน ไม่ที่เราอยู่ตรงนั้นตากล้องจ้ะนี่ สาคูสีเขียว ได้มันฉาบมา2อัน อันนี้สามีกบมาทีไรกินหมดคนเดียวทุกทีเลยนะ อันนี้ขอ ฟ้องเพื่อนๆอันนี้ขนม สับปะรดไส้สับปะรด ได้ปลาทูมา2แพ็ค ร้านไทย ได้ มะพร้าว วุ้นมะพร้าว1ได้ ถั่วดำ ลูกชิ้นปลา โอเค แล้วก็ได้ ถั่วตัดมา2อันนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ข้าวเหนียวนะเพื่อนๆ เราไม่มีความสามารถเราขึ้นมาได้เพราะมันหนักมากของเยอะ ต่อไปร้านเอเชียนะคะ กบได้ถั่วเม็ดถั่วเหลืองมาอันนึง ถั่วเขียวมาอันนึง น้ำตาลมะพร้าว สาคูสีขาว เฉาก๊วย กะทิมะพร้าวกบได้มา3กระป๋องกะทิมะพร้าว ได้นี้ ขนุนแล้วก็ลูกตาล 2ได้น้ำเก๊กฮวยมา1อัน <laughs> สามีก็หัวเราะน้ำเก๊กฮวย ได้ลำไยสดมาหนึ่งพาวมั้ง1 พาวหรือ2 พาวไม่แน่ใจนะเพื่อนๆนะ โอ้แม่จ๋าค่ะ ได้ขนุนมาสองแพ็ค สามีกบหัวเราะน้ำเก๊กฮวย ได้เส้นเล็กไม่เป็นไรที่รักอยู่ตรงนั้น ได้เส้นเล็กมา2 ห่อ แล้วอยู่ตรงนั้นแหละเพื่อนๆจะเวียนหัว ได้บะหมี่เหลืองมา1แพ็ค แผ่นปอเปี๊ยะหรือแผ่น ขนมจีบ ได้เผือกมา1ชิ้น ได้ฟักทองมาครึ่งหัวครึ่งลูก
Nej. Nej.
นะคะ ได้ฟักทองมาครึ่งลูก ได้ถั่วฝักยาวมา1แพ็ค ได้แตงมาเยอะเลยเพื่อนๆกบชอบกินแตงเล็กๆแบบนี้ แตงลูกเล็กๆอร่อย น่าจะพาวหรือ2 พาว ได้ หอมหัวใหญ่มา2หัว ได้ต้นหอม มา3 กรัม ได้ผักสาระแหน่มา1 กรัม ได้มันแก้ว มา1ถุง ไหนไม่รู้กี่คราวแล้วนะ ที่รักถอยไปอีกหน่อย ได้เห็ดนางฟ้ามา1ถุง ได้ผักแพรวมา1 กรัม เยอะเลยเพื่อนๆยาวหน่อยนะ ได้มะละกอมา1ลูกค่ะ มันเยอะจริงๆเพื่อนๆกบ เพราะว่าไปร้านเอเชียเนี่ยกบไม่ได้ไปประมาณเดือนกว่าแล้วเพื่อนๆเกือบ2 เดือนกบก็เลยเอามาเยอะหน่อย พอไปทีก็ได้กล้วยน้ำว้าสวยๆมา1หวี ได้ผักชีลาวมา1แพ็ค ได้ผักสลัดมาหนึ่งต้น มาหนึ่งกอมาหนึ่งต้น ใบโหระพามา1แพ็ค อันนี้เขาเรียกถั่วอะไรกบก็ไม่แน่ใจนะเพื่อนๆกบก็อันนี้กบข้ามกบจำชื่อไม่ได้กบข้าม เอามาผัด ได้ผักชีนะคะผักชีหอมป้อมมา3 กรัม ได้ผักดอกกระหล่ำมา1หัว ได้มะนาวมา3ลูก โอเคทีนี้ เราจะมาดูของสดบ้างนะคะเพื่อนๆว่ากบได้อะไรมาบ้างของสดของกบ กบได้ตีนไก่มาเพื่อนๆกบอยากกินตีนไก่อย่างที่เพื่อนๆรู้ในหลายๆคลิปที่กบพูด กบได้ตีนไก่มา3แพ็ค อย่างที่บอกเพื่อนๆกบบอกเพื่อนๆว่ากบอยากกินตีนไก่ไหนๆไปแล้วก็เลยซื้อมาเลย3แพ็ค อันนี้เล็บมือนางนะคะ เล็บมือนางที่เอามายำนะคะเพื่อนๆอันนี้ผ้าคีริ้วกบได้มา2อันสามีกบชอบ แล้วก็ได้ ปลาหมึกนะคะหนวดปลาหมึก มา1 พาว1 กิโล ได้1 พาว ได้กุ้งสดมา1 พาวเหมือนกัน ได้ปลานิลตัวใหญ่มา2ตัวตัวใหญ่มากเนี่ยค่ะเพื่อนๆกบจ่ายไปวันนี้ทั้งหมด ที่กบจ่ายไปวันนี้ประมาณ200ตีไปสักแท็กด้วยอะไรด้วยนะคะเพื่อนๆ2 ล้านกบขอรวมไปประมาณ220ก็แล้วกัน บวกแท็กบวกภาษีบวกอะไรด้วยก็ ตีไปสัก 6,600 บาทนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะเพื่อนๆทั้งหมดประมาณ 6,600 บาทนะคะเพื่อนๆวันนี้ที่กบจ่ายไปทั้งหมด ก็ถือว่า โอเคนะเพราะว่ากบก็ได้ผัก ได้ของสดมาเยอะเหมือนกันนะคะเพื่อนๆได้ไม่ใช่ของสดก็คือผลไม้คือทุกอย่างโอเคอ่ะเพื่อนๆกบว่า เพราะว่ากบตอนนี้กบออกจากบ้านนะคะเพื่อนๆไม่ได้ออกไปบ่อยแต่ก่อนกบออก ตอนนี้กบประมาณ10 กว่าวัน2 อาทิตย์2 อาทิตย์ออก1 ครั้งนะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะเพื่อนๆกบขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะคะที่รับชมคลิปนะคะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์เนาะขอบคุณทุกไลค์ เพื่อนๆดูแลรักษาสุขภาพนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวกบจะเก็บของแล้วก็ ไปอาบน้ำนะคะทำความสะอาดร่างกายโอเคค่ะเพื่อนๆรักษาสุขภาพนะคะเพื่อนๆรักทุกเพื่อนทุกคนค่ะบ๊ายบาย